สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องถุงเงินพารวย คลิปนี้ถุงเงินพารวยจะพาไปตามแนวทางของอาจารย์ลำไปมาศแล้วก็อาจารย์เอก อาจารย์ลำไปมาศลงแนวทางในช่องถุงเงินพารวยมา สองงวดเนาะค่ะ เข่าหนึ่งงวดหลุดหลุดหนึ่งงวดคือหลุดงวดวันที่ หนึ่ง ตุลาที่ผ่านมาเนาะค่ะพร้อมเลขอาจารย์เอกเนาะค่ะเลขอาจารย์เอกอะขอขอบคุณพี่นนทิยาเนาะค่ะ ที่ให้ถุงเงินพารวยเอาตัวเลขมาลงเนาะค่ะเนาะกะขอขอบคุณอาจารย์ ทุกท่านทุกเซียนเนาะค่ะที่ ให้ถุงเงินพารวยเอาตัวเลขมาลงเป็นแนวทางเนาะค่ะ ตัวเลขแนวทางของอาจารย์ลำไปมาศ งวดนี้ เพิ่นให้มา หลักร้อยตัวเดียว แล้วก็จับ คู่ให้หกคู่ เน้นให้ชุดหนึ่ง อาจารย์เอก สามตัวชุดเดียว นะคะ ก่อนจะไปรับชมรับฟังตัวเลขอะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อจะบ่พลาดคลิปดีๆเนาะค่ะเอาค่ะไปรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางของอาจารย์ลำไปมาศแล้วก็ อาจารย์เอกได้เลยเนาะค่ะ เอาค่ะมาเบิ่งตัวเลขแนวทางของอาจารย์ลำไปมาศแล้วก็อาจารย์เอกเนาะค่ะ เบื้องเลขของอาจารย์เอกก่อนเนาะค่ะตัวเลขแนวทางของอาจารย์เอกบน บนวิ่งห้า บนวิ่งหาตัวเดียวเด้อค่ะ จับคู่ให้ สามตัวเพิ่นให้เก้าหนึ่งห้า เก้าห้าหนึ่ง เพิ่นตัดให้ที่ หนึ่งห้าห้าหนึ่งผู้ใดมักเก้าหากระตัดเอาเด้อค่ะผู้ใดมักเก้าหนึ่งกระตัดเอาเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ตัดให้ ให้ระวังเด้อค่ะเก้าหนึ่งเก้าห้าอาจมีโอกาสมาบนเนาะค่ะเนาะแล้วก็เลขล่างล่างเพิ่นให้วิ่งสอง เพิ่นจับคู่ให้สองสี่ สองหก เพิ่นจับให้สองคู่ เอาค่ะเดี๋ยวให้แคปหน้าจอเลยเนาะค่ะเนาะเลขอาจารย์เอก เมื่อวันที่สิบหกตุลาเนาะค่ะลงช่องเป็นครั้งแรกเด้อค่ะ
เดี๋ยวเราก็ดู
แคปหน้าจอเลยเด้อค่ะ แคปหน้าจอเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเด้อค่ะเป็นของอาจารย์ลำไปมาศเนาะค่ะเนาะต่อไปเป็นของอาจารย์ลำไปมาศเนาะค่ะ อาจารย์ลำไปมาศบนล่างเด้อค่ะบนล่าง บนล่างเพิ่นให้เนาะค่ะ บนล่างกลับด้วย เพิ่นให้เลขหลักร้อยมาเด้อค่ะงวดนี้ อาจารย์ลำไปมาให้หลักร้อยมาเนาะค่ะเนาะให้เก้าตัวเดียวเลยเด้อค่ะหลักร้อยเก้าตัวเดียว
มีสี่ประตู ฟ้าเป่ามันกินไม่เปล่า เลี้ยงง่ายทอดไข่ บ่ต้องใช้น้ำมันหลาย
เพิ่นจับคู่ให้เนาะค่ะ เจ็ดสอง แปดสอง เก้าสอง เก้าแปด
เอา
เก้าศูนย์ เก้าสี่ สามโตเพิ่นให้เก้าเจ็ดสองเพิ่นจับหลักร้อยใส่เนาะค่ะเนาะสามโตเพิ่นให้เก้าเจ็ดสอง เป็นแนวทางของอาจารย์ลำไปมาศเนาะค่ะเอาค่ะแคปหน้าจอเลยเด้อค่ะแคปหน้าจอเลย
ยิ่งกันนี้
แนวทางของอาจารย์ลำไปมาศเนาะค่ะเนาะแคปหน้าจอเลยค่ะ
เดี๋ยวจะมัน โลกครับมีไปที่
ของอาจารย์ลำไปมาศเนาะค่ะแนวทางงวดที่ผ่านมาเพิ่นหลุดเด้อค่ะเพิ่นเข้าแต่เลขวิ่งเนาะค่ะเนาะบ่ได้เอา บ่ได้เอาตัวฉบับเก่ามาให้เบิ่งเนาะค่ะ เอาค่ะแคปหน้าจอเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ กะ
เจ้าก็นั่งนั้น
ฝากวางแนวทางแน่เด้อค่ะกะผู้ใดอยากวางแนวทางตัวเลขเนาะค่ะในช่องหนูเงินพารวยกะ ติดต่อเข้ามาได้เนาะค่ะเบอร์โทรโดยตรงเด้อค่ะ ศูนย์ เก้า สี่ หก ห้า สอง แปด แปด เก้า สามกะทักเข้ามาได้เนาะค่ะไผมีแนวทางตัวเลขดีๆตัวเลขแม่นๆเนาะค่ะความฝันแม่นๆเด้อค่ะไผฝันแม่นความฝันแม่นตัวเลขแม่นๆหลักสิบหลักหน่วยเนาะค่ะก็เอามาลงแนวทางช่องหนูเงินพารวยได้หรือ อยากเบิ่งดวงเนาะค่ะก็ทักมาได้ ดับเบิลยู แอล เค สองสี่หกเด้อค่ะ ดับเบิลยู แอล เค สองสี่หก ช่องทางบ้านหลังสีเขียวเนาะค่ะเนาะ ตัวนี้กับเบอร์โทรเนาะค่ะ ตัวนี้เป็นเบอร์โทรนะคะ ตัวนี้เป็นของ ไอ ดี เนาะค่ะเนาะ ถ้าทักไลน์มาได้ก็จะต้องเป็นตัวนี้เนาะค่ะ ถ้า ถ้าเข้าไปในไลน์ก็ให้ไปกดตรง ไอ ดี เนาะค่ะเนาะ มันจะมีเบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ให้จิ้มตรง ไอ ดี เนาะค่ะ เราก็ให้พิมพ์เลยเนาะค่ะเนาะ ภาษาอังกฤษ ดับเบิลยู แอล เค สอง สี่หก เป็นตัวนี้เนาะค่ะเนาะ ก็ฝาก ฝากเบิ้งน้ำในเด้อค่ะ ฝากอยากวางตัวเลขเนาะค่ะ มีตัวเลขดีๆ ตัวเลขแม่นๆก็ ฝากมาวางช่องถุงเงินพารวยได้เนาะค่ะเนาะ ก็ได้ตัวเลขแนวทางของอาจารย์เอกแล้วก็อาจารย์ลำปลายมาศแล้วเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดเสี่ยงโชคบ่เคยได้เนาะค่ะ ลองลองเฮ็ดตามที่ถุงเงินบอกเบิ่งเด้อค่ะ ไหว้เจ้าที่กลางบ้านเนาะค่ะ ที่ลงคลิปไปแล้ว เมื่อวันที่เจ็ดหรือเปล่านะคะ น่าจะประมาณวันที่เจ็ดเนาะค่ะ ถ้าจำบ่ผิดเนาะบ่เจ็ดก็อาจจะเป็นหกเนาะค่ะจำถ้าจำมือบ่ผิดเนาะค่ะก็เข้าไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะเคล็ดลับบางคนอาจจะติดขัดบ่เคยไหว้เจ้าที่กลางบ้าน หรือบ่เคยไหว้เจ้าที่กลางแจ้ง กลางแจ้งเนาะค่ะ กลางแจ้งจะไหว้อีกแบบนึงเนาะค่ะ กลางบ้านจะไหว้อีกแบบนึง แต่ว่าไหว้กลางบ้านเนี่ยค่ะไหว้กลางบ้านคือไหว้อยู่ในบ้านเลยเด้ไหว้ในบ้าน หันหน้าเข้าหาบ้าน หันหลังออกประตูหน้าบ้าน ถ้าผู้ใดอยากไหว้ผลไม้เพิ่นก็ไหว้ได้เด้อค่ะ หรือขนมหวานจั่งซี้ได้เบิด แต่ว่า อันนี้เฮ็ดแค่ข้าวถ้วยข้าวถ้วยหนึ่งเนาะค่ะ ไข่ต้ม ไข่ต้มสุกหนึ่งฟอง ธูปเจ็ดดอก เทียนขาวหนึ่งเล่ม ข้าวคลุกน้ำตาล แล้วก็น้ำเปล่าขวดหนึ่ง หรือแก้วหนึ่งแบบเนี้ยค่ะ กะเข้าไปเบิ่งเด้อค่ะ ว่าเว้าแบบใดเนาะค่ะ ขอแบบใดเว้าแบบใด เดี๋ยว เดี๋ยวมีเวลาก็จะพยายามเอาคลิปที่เกี่ยวกับไหว้เจ้าที่ หน้าบ้าน มาให้เบิ่งเนาะค่ะ หรือผู้ใดอยากเบิก เบิกทรัพย์เบิกบุญนะคะ ลองลองจุดธูปเบิ่งเนาะค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ลองจุดธูปสิบหกดอก ยี่สิบเอ็ดดอก สามสิบหกดอก ลองเบิ่งเด้อค่ะ จุดธูปกลางแจ้งนะคะ จุดธูปกลางแจ้ง ก็อยากให้ เอฟ ซี ได้ ลองเบิ่งเนาะค่ะ ลองเบิ่งว่าผู้ใดติดขัด ก็อยากมีโชคมีลาภ อยาก อยากถูกหวยนำเขาก็ อยากเสี่ยงโชคได้นำเขางวดวันที่สิบหกตุลา ลองเฮ็ดเบิงเด้อค่ะ ลองเฮ็ดเบิงอาจจะได้ เนาะค่ะ เอาจบคลิปนี้แล้วก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี เนาะค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟัง ตัวเลขของอาจารย์ลำไพมาศแล้วก็อาจารย์เอกเนาะค่ะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนโชคดีโชคดีเด้อค่ะเด้อสิ่งที่คิดสิ่งที่รอสำเร็จเด้อค่ะ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ